สวัสดีครับจากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับหรือเซียนนาผู้พารวยนะครับ เอา วันนี้ก็ สิให้เบิ่ง ชุดล่างก่อนนะครับ ชุดล่างนะครับ งวดวันหนึ่งกับว่าเขาหรอกครับเพราะว่าเป็ด เจอแต่เลขดังนะครับ เจอแต่เลขดังมันก็เลยบ่เข้านะครับมานี้ก็ เฮ็ดสูตรใหม่นะครับแต่สูตรบนนี่ สูตรบน สูตรบนนี่ คิดว่าบ่พลาดนะครับเพราะว่ามันไปเข้ากันกับเลข กับชุด เลขลับเข้ากันอีกคือเก่านะครับแต่ว่า อันนี้คือ เฮ็ดแต่ว่าชุดล่างก็มีเลขกันให้ตัวเดียวคือกันตัดสินใจคือกันนะครับก็ ให้เบิ่งอันนี้คือหลักสิบ ยาวเลยครับสิเต็มหน้ากระดาษนะครับ หลักสิบนะครับ อันนี้หลักสิบสามตัว หลักสิบสามตัวนะครับ ก็มาแต่หลักสิบนะครับ มาแต่หลักสิบนะครับ ยังบ่เคยผิดนะครับงวด งวดที่ยี่สิบสี่ก็ได้แปดอันนี้งวดที่ยี่สิบห้าได้ ห้าหกหนึ่งนะครับ บานี้ เลขสี่ตัวเลขสี่ตัวก็บ่ได้เคยผิดนะครับ มามามากับงวดงวดที่ยี่สิบสี่ก็ได้แปดนะครับ งวดนี้ได้เก้าหนึ่งสามห้าได้เลขคี่นะครับ หลักสิบ ล่างได้เลขคี่นะครับได้เลขคี่นะครับมีแต่เลขคี่ บันมาเบิ่งนะครับอันนี้ครับกันกสิมาแต่ หลักสิบนะครับแต่ว่าสองสูตรนี่ชนกันที่หนึ่งกับห้านะครับ อันนี้ชน ชนชนสามเก้ามาสามอันนี้บ่ชนนะครับมาหกมาสอง ชนห้ากับเก้ามาห้าอันนี้ถ้าเลขตัวเดียวนี่สิบ่ชนนะครับ ถ้า งวดใดมีเลขตัวเดียวคือจับง่ายครับอันนี้มีเลขสองตัวก็สามเจ็ดมาสาม จังสี่ครับมาแปดมาศูนย์มาแปด ช่วงนี้ก็มีหนึ่งมีสอง นี่สามงวดนี่ก็มีมีสองงวดนี้ หลักสิบชนที่หนึ่งกับห้า นะครับ หลักสิบ นี่คือหลักสิบนะครับ หลักสิบล่างชนหนึ่งกับห้านะครับก็คือมาเป็น เด่นเลขหนึ่งกับเลขห้า นะครับ คือเป็นเลขเด่นหลักสิบนะครับ หลักหน่วย อันนี้คือหลักหน่วยนะครับ เสียอธิบาย หลักหน่วยอยู่ไหนนี่หลักหน่วยอยู่เหลี่ยมนี่นะครับ หลักหน่วย อันนี้คือหลักหน่วย หลักหน่วยกับสุดหนาคือกันนะครับ หลักสำหรับหลักหน่วยมันมันมาผิด ตัวนี้ครับมาหลักสิบคืองวดออกหกหนึ่งนะครับมาหลักสิบ ชนกันที่หลักสิบหมดนะครับแล้วก็ มาเข่า มาเข่า มาเข่านะครับ มาเข่าอันนี้ก็ ในช่วงนี้ก็คือเข่าเต็มๆหมดนะครับนี่มามาผิดตั้งแต่หก งวดหกนะครับ แต่ระบบมันมาหลักสิบนะครับ งวดที่ผ่านมาก็มาเจ็ด ชนเจ็ดนะครับนี่ตัวชนตัวชนนี่สิมีสองกับสามสองกับสามนะครับ ในหลักหน่วย งวดนี้ หลักหน่วยชนศูนย์กับสี่ หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยนี่ชนที่ศูนย์กับสี่นะครับศูนย์กับสี่นะครับตัวแดงๆนะครับ นะครับสีออกมาเป็นทั้งสี่นะครับ ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือ ห้าศูนย์ห้าสองห้าสี่ห้าห้า หกศูนย์หกสอง หกสี่หกห้า หนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งห้านะครับ ถ้าที่จับแบบสี่ตัว สี่ตัวก็คือสิมี ก็สิมีสองชุดนี้นะครับ ถ้าจับตามตามที่สี่ตัว นะครับสังเกตเบิ่งนะครับ นี่ครับห้า ศูนย์ ห้าสี่นี่ครับ ห้าศูนย์ห้าสี่นะครับวันนี้ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ก็คือ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ ก็คือสี่ตัวนี้ หกนี่มาแต่ใส่หกนี่นะครับ หกนี่ก็คือ บานสีเจียวเลขวิ่งตัดนะครับเลขวิ่งนี่ก็คือเลขวิ่งเงินล้านนะครับ อันนี้เลขวิ่งเงินล้านนะครับ เลขวิ่งเงินล้านนะครับ วิ่ง ล้านนะครับ งวดนี้ได้เลขศูนย์ นะครับ ได้เลขศูนย์ แต่บานนี้ เลขศูนย์ เบื้องแล้ว เลข ชุดบนชุดบนมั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 นไปเข้าเลขลับ มันไปเข้าเลขลับมันบ่มีศูนย์นะครับ อันนี้คือเลขวิ่งเงินล้านนะครับเนี่ย เลขวิ่งเงินล้านครับ สังเกตเบิ่งนะครับงวดที่ผ่านมามาเจ็ด มาเจ็ดมาเก้า มาเจ็ด มาสี่ มาหก มาห้า มาสอง มาหก มาหกมาหกอันนี้งวดนี้มันได้ศูนย์ ศูนย์นี่ เฮ็ดแล้วนะครับชุดบนไม่มีศูนย์นะครับ ชุดบนนี่สิไปเข้าเลขลับนำโชคนะครับแต่ว่าชุดล่างมันมาเข้าเลขตัวเดียวตัวนี้นะครับ เข้าเลขตัวเดียวตัวนี้ นะครับก็คือ ศูนย์นะครับ ถ้าสิเล่นศูนย์ก็คือ ก็คือเล่นอยู่ช่วงนี้นะครับถ้าจะเล่นศูนย์นะครับ บานถ้าบ่เล่นศูนย์เล่นตามเนี่ยเล่นหนึ่งถ้าถ้าเล่นหนึ่งก็ให้เล่น เล่นลงมาทางนี้นะครับ ถ้าเล่นหนึ่งทำถ้า เอฟ ซี มักหนึ่งนะครับ ถ้ามักศูนย์ ให้เล่นไปทางนี้นะครับมันสิหน่อยมันสิได้สามชุดนะครับ ครับหรือว่าถ้าสิเล่นตามตัวเด่นก็คือ ห้าศูนย์ ห้าสี่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ นะครับ เอฟ ซี อ่า เอฟ ซี สิมักแบบใดนะครับ แต่ว่า หกศูนย์เนี่ย หกสองเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสเบิ่งเลขบนนำนะครับมันสิชนกันมาในในจังสี่ครับอันนี้ก็ มีสิทธิ์ไปล่างได้แล้วก็มีสิทธิ์ขึ้นบนได้นะครับเลขบน ก็มีสิทธิ์ลงล่างได้คือจังหวัดที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าที่เนี่ยก็คือจับตามเลขวิ่งเงินล้านนะครับก็คือจับศูนย์ จับศูนย์ก็คือยึดสามชุดนี้นะครับ สามชุดนี้ก็คือสามชุดนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับ อ่าเพียงใน เอฟ ซี อันนี้ก็คือ เฮ็ดให้เบิ่งนะครับ หรืออาจารย์นครเพ็ญนี่ชุดล่างนี่ก็สิฟันให้เลยไปนะครับก็คือ เลขวิ่งเงินล้านนี่วิ่งศูนย์นะครับก็คือ ให้เลยครับให้เด่นที่หาศูนย์นี่แหละ ครับ เด่นที่ห้าศูนย์ นะครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนี่ก็ต้องซื้อกลับน้ำนะครับก็คือให้เด่นศูนย์ นี่ครับหกศูนย์นี่เป็นตัวเป็นตัวรองนะครับ หกศูนย์นี่เป็นตัวรอง นะครับก็คือ ให้จับไปตาม ตามเลขวิ่ง นะครับ ตามเลขตัวนี้นะครับก็คือ เลขศูนย์นะครับ เด่นที่เลขศูนย์ หลักหน่วย ครับ หลักสิบเด่นที่เลขห้า ถ้ามักหนึ่งก็เด่นที่เลขหนึ่งเลยนะครับ หกนี้เป็นตัวกันนะครับ เอาเพียงใน เอฟ ซี ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ หรือว่า เอฟ ซี สิมักสิมักมาทางนี้นะครับ มักมาทางหนึ่งก็คือเหรียญลงมาทางนี้นะครับ ถ้าชอบศูนย์ ตามเลข วิ่งเงินล้านกับศูนย์ก็คือมีสามชุดนี้นะครับ เอาเพียงใน เอฟ ซี ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ อันนี้ก็คือชุดล่างนะครับ ให้นี่ก็อาจารย์นครเพ็ญก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้นี่อาจารย์นครเพ็ญก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดี สวัสดีครับ